สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง Miss พรมแสงนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาลองรีวิว ภายในบ้านนะคะ ของตัวเองนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ และคลิปที่แล้ว ก็เป็นตัวข้างล่างใต้ถุนบ้านนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นข้างบน บ้านตัวเองแล้วนะคะ บ้านลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มี โทรทัศน์แบบนี้นะคะ แล้วก็มี พัดลมแบบนี้นะคะ ลักษณะตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะดูรกๆไปหน่อยนะคะ แต่ก็สามารถทำความสะอาดได้ค่ะ นี่คือตู้เย็นค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ และส่วนนี้ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือ ห้องส่วนของตานะคะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คือห้องส่วนตัวของตานะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีโทรทัศน์ คนละช่องนะคะ โทรทัศน์ นี่ค่ะ คือโทรทัศน์ ของตานะคะ ส่วนตัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ตู้เย็นของตานะคะ ตู้เย็นของตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็มีกระจกเล็กๆของเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระจกเล็กๆ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ งั้นมาดูตัวบ้านของตัวเอง เหมือนเดิมดีกว่านะคะงั้นไปดูกันดีกว่าค่ะ เราเดินไปรอบๆแถวบ้านดีกว่านะคะ รอบบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี รูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่จะมาลองโปรโมท หรือว่าแนะนำบ้านตัวเองให้ ทุกคนรู้จักมากขึ้นนะคะ หน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในนะคะ หมุนรอบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Miss พรมแสงด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย แล้วเจอกันนะคะ Miss พรมแสง อย่าลืมติดตามไปด้วยนะคะ บาย